สปริงเกอร์ทำเองจากวัสดุเหลือใช้สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดฝาขวดออกส่วนฝาเราจะไม่ใช้นะครับ ทีนี้เราจะมาเจาะรูโดยการใช้เข็มกลัด แล้วก็บริเวณที่เราจะเจาะให้เราเลือกได้ตามที่ต้องการนะครับสำหรับวันนี้เราจะเจาะบริเวณที่เป็นรอยร่องนะครับ ขนาดของรูจะมีความสำคัญนะครับ ถ้าเป็นรูขนาดเล็กน้ำจะมีการพุ่งการกระจายตัวที่ดี ส่วนถ้าเป็นรูขนาดใหญ่เนี่ยน้ำจะพุ่งไปไกล แต่การกระจายตัวจะไม่ค่อยดี แล้วก็ความถี่ความห่างนะครับ สามารถที่จะกำหนดเองได้ ถ้าเกิดเราเจาะถี่น้ำสามารถที่จะพุ่งกระจายได้ดี แล้วก็ไปได้ทั่วบริเวณที่เราต้องการ หลังจากที่เราเจาะไปแล้วหนึ่งแถวนะครับ ก็จะได้ประมาณ สามสิบ รู ทีนี้เราจะเจาะแถวที่สองอีกหนึ่งแถว เพื่อที่จะให้การกระจายตัวมันดีขึ้น จะเว้นจากแถวบนประมาณหนึ่งเซนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบส่วนที่เป็นท่อ พี วี ซี กับขวดที่เราเจาะ ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเอาท่อ พี วี ซี มาใส่นะครับ มันจะใส่ไม่ได้ ให้เราใช้ไฟลนนิดนึงเพื่อที่จะให้ท่อ พี วี ซี เนี่ยอ่อนตัว ตัวนี้เราใช้ไฟลนแล้วนะครับ อ่อนตัวแล้วเราก็ยัดเข้าไปในปากขวดได้แล้ว ซึ่งตัวนี้นะครับลักษณะก็คือจะเล็กลงจะพอดีกับปากขวด หลังจากที่เราปล่อยให้เย็นแล้วนะครับ เราก็จะถอดออกมาเพื่อที่จะทากาวเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ตัวนี้เราก็ใช้กาวที่ใช้ทาท่อประปาทั่วไป ก่อนนำมาใช้งานนะครับ เราควรที่จะปล่อยให้กาวแห้งก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย